ได้ฤกษ์ในการจัดโต๊ะมุมใหม่แล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พิงจะพาทุกคนมาจัดโต๊ะมุมใหม่เป็นมุม ดี ไอ วาย ค่ะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยของเล่นของเรามันเยอะมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีที่วางแล้วมุมนี้ก็จะเป็นด้านหลังโต๊ะทำงานของพิงนะคะ
มุม
พิงจะเอาโต๊ะเนี่ยมาไว้แทนชั้นค่ะ ส่วนชั้นเนี่ยก็จะขยับไปไว้ด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่พีชีพมากๆเลยค่ะ
คลิป
จะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังในการจัดโต๊ะทำงานนะคะ กว่าจะออกมาสวยๆเหมือนในคลิปเนี่ยต้องใช้แรงแล้วก็เวลาไปเยอะมากจริงๆ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องเอาของที่อยู่บนชั้นออกให้หมดก่อนค่ะ เราจะได้เลื่อนชั้นง่าย ๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเลื่อนชั้นออกแบบนี้นะคะ เพื่อให้มีพื้นที่ว่างค่ะ เราจะได้เอาโต๊ะเนี่ยมาใส่แทนชั้นได้นะคะ เราก็จะทำการดูดฝุ่นให้สะอาดค่ะ หลังจากที่ดูดฝุ่นแล้วก็ย้ายชั้นเสร็จแล้วนะคะ พิงก็จะเอาโต๊ะมาวางไว้แทนที่ค่ะ จากนั้นก็จะขนของที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยออกให้หมดเลยค่ะปัจจุบันโต๊ะทำงานของพิงจะมี
ค่ะ
สอง ตัวนะคะ จะเป็นมุม My Melody ที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็เป็นมุม Diary ค่ะช่วงนี้นะคะ
และ
พิงอินกับการทำ ดี ไอ วาย มากๆเลยค่ะ แล้วมันไม่มีพื้นที่ในการวางของนะคะ เราก็เลยจะต้องงอกโต๊ะใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งโต๊ะเดิมทีโต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะทำงานของแฟนค่ะ
เดิม
แต่ว่าช่วงนี้แฟนไม่ได้ใช้นะคะ เราก็เลยขอยึดโต๊ะมาทำเป็น ดี ไอ วาย ซะเลยสำหรับการจัดโต๊ะ
สำ
ดี ไอ วาย นะคะ พิงจะเอาของที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยออกให้หมดเลยค่ะ รวมถึงผ้าปูโต๊ะด้วยเนื่องจากพิงเคยมีประสบการณ์ในการทำ
เนื่อง
ดี ไอ วาย นะคะ แล้วของที่เราทำ ดี ไอ วาย เนี่ยมันหกใส่ผ้าปูโต๊ะค่ะ แล้วมันซักไม่ออกเสียดายมากๆเลยค่ะสำหรับโต๊ะทำงานที่พิงใช้นะคะ
สำ
จะมีทั้งหมด สอง แบบค่ะ แบบแรกนะคะ จะเป็นโต๊ะพับธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ แล้วพิงก็จะเอาพรมมาปูเอาส่วนแบบที่สองนะคะ
ส่วน
ที่อยู่ด้านหลังที่ใช้ปัจจุบันนะคะ จะเป็นโต๊ะของอีเกียนะคะ หาซื้อได้ตามอีเกียเลยค่ะจากที่พิงเก็บของที่อยู่บนโต๊ะทำงานออกไปแล้วนะคะ
หลัง
พิงก็จะมาทำการย้ายจากโต๊ะนี้ไปอีกโต๊ะนึงค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ
สำ
ก็จะมีความสงสัยว่าทำไมเป็นคนของเยอะขนาดนี้ อยากจะบอกว่าพิงเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อค่ะคลิปทุกคนก็เลยจะเห็นของกระจุกกระจิกมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ
ใน
ของพวกนี้ล้วนแล้วแต่สะสมมาเรื่อยๆค่ะทุกคนและของกระจุกกระจิกพวกนี้ค่ะ
และ
เวลาที่พิงเบื่อเนี่ยพิงก็ไม่ได้ทิ้งหรือว่าขายนะคะ แต่ว่าพิงเนี่ยจะเก็บไว้ก่อนค่ะ เวลาที่หายเบื่อก็จะกลับมาเล่นใหม่ค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ทุกคนเรากลับมาที่การจัดโต๊ะกันต่อนะคะ หลังจากที่พิงย้ายของจากโต๊ะหลักมานะคะ พิงก็จะมาเริ่มจัดโต๊ะใหม่เลยค่ะจากที่พิงจัดโต๊ะมุม
หลัง
ดี ไอ วาย ไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนมันน่ารักไหมแล้วก็ดูเป็นระเบียบขึ้นไหมคะหลังจากนี้ทุกคนก็จะเห็นโต๊ะมุมนี้บ่อยนิดนึงนะคะ
หลัง
เพราะว่าช่วงนี้พิงอินกับการทำ ดี ไอ วาย แล้วก็การม้วนเทปบอลค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะหลักนะคะ
แล้ว
หลังจากที่เราย้ายของกระจุกกระจิกออกไปค่ะ มันก็จะแลดูโล่งๆแบบนี้เลยชั้นวางของนะคะ
ส่วน
ที่เคยอยู่ด้านหลังโต๊ะค่ะ พิงก็จะเอามาไว้มุมนี้เลยค่ะทุกคน